ครับนะครับก็สวัสดีนะพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับก็ต่อไปนี้นะครับก็เดินให้ยาวๆแล้วนะครับก็
Okay.
ช่วงนี้นะครับก็จะว่างๆแล้วนะสำหรับใครสนใจนะครับอยากจะเข้ากลุ่มนะครับเข้ากลุ่มไลน์นะครับเวลาวันไหนที่ไม่ได้ลงให้นะครับก็มีทั้งหวยฮานอยนะครับหวยลาวนะครับก็ ฝากนะครับสำหรับใครอยากเข้ากลุ่มนะครับก็ ID Line ตามนี้เลยนะครับก็แอดกันเข้ามาได้เลยนะครับฟรีทุกท่านเลยนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ มาดูกันนะครับว่าวันนี้หวยฮานอยนะครับวันนี้นะครับจะได้ตัวเด่นตัวไหนนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็ฝากพี่ๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับก็มานะครับก็วันนี้นะครับจะได้ตัวเด่น2ตัวเหมือนเดิมนะครับ ตัวเด่น2ตัวนะครับหวยฮานอยนะครับวันนี้นะครับวันที่3นะครับก็ฝากติดตามนะฝากติดตามรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็มาดูกันนะครับว่าวันนี้จะได้ตัวเด่นตัวไหนนะครับก็ ตัวเด่นตัวแรกนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะได้นะครับวันนี้นะครับก็จะได้นะครับ เลข1นะพี่ๆแล้วก็ตัวที่2นะครับก็จะเป็นเลข2นะครับได้เด่น1และเด่น2นะครับสำหรับใครเล่นสายรูดสายวิ่งนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ
Okay.
ส่วนตัวจับคู่นะครับจะได้ตัวไหนนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีเว็บเล่นนะครับหรืออยากจะหาเว็บใหม่ๆไม่ผ่านเอเย่นนะครับแบบโดนโกงมาเยอะโดนอะไรมาเยอะนะครับก็เว็บ Betway เลยนะครับซื้อไปลองไปซื้อกันได้นะครับก็ มีให้เล่นหลากหลายเลยนะครับสำหรับใครอยากเล่นนะครับ ก็ สล็อตก็มีนะครับหรือบาคาร่าก็มีนะครับก็ลองไปศึกษาดูได้นะครับก็ ไม่ผ่านเอเย่นนะครับสำหรับเว็บ Betway นะครับก็ลองไป สมัครกันได้นะครับลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปนะครับลิงก์สมัครอยู่ข้างใต้คลิปนะครับก็มาดูกันนะครับว่าวันนี้จะได้ตัวจับคู่ตัวไหนนะครับตัวจับคู่นะครับก็จะได้นะครับวันนี้นะครับก็จะได้16ครับ
Okay.
นะครับแล้วก็17 18นะครับแล้วก็19นะครับตัวต่อไปนะครับก็จะเป็น2นะครับก็จะได้26นะครับ27 28นะครับแล้วก็29นะครับแล้วก็21นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปหวยฮานอยประจำวันนี้นะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่มีเว็บเล่นนะครับหรืออยากจะหาเว็บใหม่ๆนะครับท่านใดที่อยากจะหาเว็บใหม่ๆนะครับก็ไม่ผ่านเอเย่นนะครับก็เว็บ Betway เลยนะครับก็ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนะครับไม่ผ่านเอเย่นใดๆทั้งสิ้นนะครับก็เว็บตรงนะครับก็รับประกันนะครับเว็บนี้นะครับก็เป็นสปอนเซอร์มาให้2ครั้งแล้วนะครับก็ สำหรับใครที่ อยากเข้ากลุ่มนะครับก็ ID Line ตามนี้เลยนะครับก็แอดกันเข้ามาได้นะครับส่วนใครสนใจจะติดต่องานเรื่องใดๆนะครับก็ ID Line ข้างล่างเลยนะครับติดต่อมาได้นะครับราคาเป็นกันเองนะเพราะว่า ก็ช่วงนี้นะครับโควิดนะครับอยากจะให้ประกาศโฆษณาอะไรก็ทักมาได้นะครับก็รับทุกงานนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ